สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับเลาะเป็นเลาะ channel มื้อนี้พา พี่น้องชาววัว พี่น้องที่มักเลาะนะครับ มาเลาะเบิ่งของงัวต้นน้ำนะครับ ซุมื้อนี้กะมาทำงัวขุนเกรดพรีเมียม นอกจากนั้นกะยังเป็นสมาชิกของกลุ่มโคนินอุบล แล้วก็ยังเป็นผู้ดูแลโซนเขตอำเภอวารินชำราบของกลุ่มโคนินอุบล อยู่กับ
โอค่ะ
น้องโอ
ค่ะ
น้องโออยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านโนนจิก ตำบลคูเมือง อำเภอวาริน
บ้านโนนจิก
บ้านโนนจิก ตำบลคูเมือง
ตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบ
ค่ะ อำเภอวารินชำราบค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีเพราะเมื่อกี้
ค่ะ
ไปคอกของ พี่เมธี
ไอ้ ค่ะ แม่นค่ะ
เพิ่นจะอยู่บ้านคูเมือง
บ้านคูเมืองตำบลคูเมือง
อยู่ โอ้ห่างกันเป็นบ้านอยู่ที่นี่นี่มา แต่ <laughs> ก็ต้องขอบคุณเพิ่นพามานี่นะครับมาหาน้องโอ
<laughs>
บอกว่าน้องโอก็เป็นผู้ดูแลโซน
ค่ะ
โคนินอุบลในเขต อำเภอวารินชำราบอำเภอเดียวเลยแม่นบ่สำโรงนำบ่
ค่ะ บ่ค่ะ สำโรงมีอีกผู้หนึ่งค่ะ สำโรงก็จะมีอีกคนหนึ่ง
แล้ว ที่เฮาเป็นคนดูแลโซนตอนนี้ เขตวารินชำราบนี่มีสมาชิกหลายบ่
หลายอยู่ค่ะประมาณ 30กว่าอยู่ค่ะ
หลายอยู่แม่นบ่ 30กว่า
ค่ะ
ขุนสุคนเลยบ่
ไอ้ก็ยังมีลางคนก็ยังบ่ทันได้ขุน แต่ว่าเขาก็เลี้ยงต้นน้ำให้อิหยังประมาณนี้อะนะค่ะ
โอ้ ก็
แต่บางคนก็เริ่มขุน ทยอยขุนแล้ว แต่ว่าก็มีเลี้ยงต้นน้ำนำอยู่ แต่ส่วนมากก็
คือน้องโอจังซี่
แม่นค่ะ
ตะกี้
แต่กี้ก็เลี้ยงต้นน้ำ พึ่ง
ผลิต
เลี้ยงต้นน้ำ เลี้ยง อั่น แม่พันธุ์ผลิตลูก
ผลิตลูก
ไปขายค่ะ
ขายให้ผู้ใด
ขายให้กลุ่มค่ะ
ขายให้กลุ่มแม่นบ่เอาจริงๆก็อยู่ในกลุ่มมาหลายปีแล้วทีนี่
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
จักปีละ
ก็ตั้งแต่เริ่มกลุ่มแล้วค่ะ
ตั้งแต่ <laughs> เริ่มกลุ่มก็6 ปีแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
6 ปีที่ เริ่ม เข้ามาเป็นสมาชิกของโคนินอุบล ผลิตงัวต้นน้ำเฮาใช้แม่บอกจังใดน้องโอ
ไอ้ของหนูเนี่ยบ่ได้อันเนี้ยปานใดค่ะ คือแม่บอกแม่เริ่มแรกเลยอะค่ะ เริ่มแรกคือคอกแรกเลยนี่คือเขาได้ลูกละ15ตัว ตัวอยู่ในท้องนี่คือ16ตัวที่16ตัวนี้ก็แม่นค่ะ
เริ่มจากแม่นี่บ่
แม่นี่อะค่ะ แม่นี่
เอาเป็นงัว
หนูตอนนี้เกียหนูบ่มีงัวเลย พอดี แม่ย่าเพิ่นให้มาเพิ่นให้หลานเพิ่น้มา
โอ ตะกี้บ่ได้เลี้ยงงัวดิซั่นนะ
บ่ค่ะแต่กี้หนูเฮ็ดงานโรงงาน
โอ้เฮ็ดงานโรงงาน
<laughs> หนูเป็นสาวโรงงาน <laughs>
เป็นสาวโรงงานประมาณจักปีแล้วนะที่มาเลี้ยงงัวแบบเนี่ย
ไอ้หนูตอนตะกี้หนูเป็นสาวโรงงานหนูก็ให้ไป พ่อกับแม่เลี้ยงให้พอดีย่าเพิ่นให้มาเพิ่นให้หลานเพิ่น
เพิ่น
พร้อมกับลูกหนูเลยเดะนี่
แม่นบ่
<laughs> แม่นค่ะ
โอ้ 15 ปีบ่นี่
แม่นค่ะ เขาได้ลูก 15 ตัวแล้วเด้ค่ะ
ปีละโตเลย
แม่นค่ะ ตัวอยู่ในท้องเดี๋ยวนี้ก็ผสมติดไปแล้ว อยู่ในท้องตัวที่ 16 ค่ะ
โอ้ คือคูณแท้ งัว 15 ปี 16 ปีให้ลูกปีละโตเลย เบิ่งติล่ะ
แม่นค่ะ
คือตอนมาอยู่นำเฮาเนี่ยเนาะ 15 ปีเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เริ่มผสมได้เลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
โตที่ 16 อยู่ในท้องเป็นงัวหยังครับข้างในท้อง
ไอ้สมวากิวค่ะ
สมวากิวไว้
แม่นค่ะ
ลูกตัวใดนั่นน่ะ
ไอ้นกตัวนี้น้ำเชื้อกลม
น้ำเชื้อกลม
แม่นค่ะ
เป็นวากิวกลมพี่น้อง ค่ะ นี่
แต่กี้ แต่ตอนแรกเริ่มแรกเลยที่หนูผสมน่ะ หนูผสมซาโลเล่ แล้วพอทีนี้ก็ไอ้เริ่มอันนี้ซาโลเล่ ตอนที่แรกก็คือให้ผู้เพิ่นอยากได้ขุนไปขุนสั้นขุนหยังจังซี้ หนูก็ผสมให้ ตอนที่กี้เลี้ยงผสมซาโลเล่ ลางเทื่อก็เจ้าของก็ขุนเองนำ
อ๋อ
แต่ตอนนั้นเริ่มแรก เริ่ม
ขุนสั้นแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตอนนั้นเป็นขุนสั้นกะผสม ค่ะ ชาโลเล่นี่ ส่วนมากเป็นชาโลเล่เนาะตะกี้เนาะ
แม่นค่ะ ส่วนมากเป็นชาโลเล่ แล้วทีนี้ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่เป็นแองกัส แองกัสค่ะ
ตามกลุ่มเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ
ตามกลุ่มเพิ่นพาเฮ็ดค่ะ
15 โตนี่บ่แม่นได้เงินหลายแสนแล้วบ่นี่ลูกเธอ
ก็คือ 15 โตนี่ โตเนี่ย 15 โต แต่ตะกี้หนูมีแค่ตัวเดียว มีแค่ตัวเดียว พอเขาออกลูกเป็นตัวแม่ หนูก็เก็บไว้ คือตัวจังซั่น
โอ้ นี่บ่ ขยายต่อแม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
นี่ก็ลูกเธอบ่นี่
ลูกเธอค่ะ
ลูกโตที่เท่าใดล่ะนี่ จำได้บ่นี่
ตัวนี้ลูกตัวแรกค่ะ
นี่
แม่นค่ะ
ป้า <laughs> อายุอานามก็คือจะแม่น 10 13 14 ปีแล้วมั้งนี่เนาะ
แม่นค่ะ ตัวนี้ลูกตัวแรกของเพิ่น
โอ้ เก็บงัวไว้ดีขนาดเลยพี่น้อง บ่เคยมีคนมาถามซื้อบ่น้องโอ
ก็มีคนมาถามซื้ออยู่ค่ะ แต่ว่าไอ้แม่คอกแม่หลักก็คือเพิ่นบ่ให้ คือเพิ่นบ่ให้ขาย
เป็นงัวมูลเนาะงัวเค้า
แม่น
ค่ะ งัวมูล
แม่น
อันนี้ก็ประมาณ 10 กว่าปี ได้ลูกจักโตแล้วนี่
ตัวนี้บ่คะ ตัวเนี้ยแปดเก้าโตค่ะ
แปดเก้าโตแล้ว
ค่ะ พอดี เพราะว่าเพิ่นมีแบบว่า ไอ้หนูเลี้ยงปล่อย หนูเลี้ยง แต่กี้หนูบ่ได้เลี้ยงเป็นคอกไผคอกมัน คือเลี้ยงปล่อยใส่กัน แล้วเพิ่นมีการชนกันกระทบกระทั่งกันเนี่ย เพิ่นก็เลยแท้งแน่ อันนี้แน่นั่นนะค่ะ
น้องปล่อยลงแปลงหญ้าบ่
แม่นค่ะ ช่วงหน้าแล้งหนูจะปล่อยลงแปลงหญ้า
อ๋อ
ปล่อยลงแปลงหญ้า แต่ว่าช่วงหน้าฝนหน้าจังซี้ก็คือเอาขังคอกไว้ก่อน
มันเป็นหน้านาเนาะ ปล่อยบ่ได้เนาะ
แต่ว่าก็มีปล่อยค่ะ นี่เพิ่งเอาเข้าคอกไว้ มันจะมีแปลงปล่อยของเพิ่นอยู่ข้างหลัง ข้างหลังน่ะจะเว้นที่เพื่อแปลงปล่อยให้เพิ่น
มันจักโตน้องโอ งัวในคอกตอนนี้นั่นน่ะ
ตอนนี้หนูลดจำนวนอันปริมาณลง เพราะว่าหนูอยู่คนเดียว หนูเลี้ยงคนเดียว ตอนนี้คือ 10 ค่ะ
เหลือ 10 โต
แม่นค่ะ บ่รวมขุน
น้องโออย่าบอกนะว่า 10 โตนี่ออกมาจาก
แม่เดียวค่ะ
แม่เดียวนี่คืองัวในคอกตอนนี้ที่เป็นงัวเลี้ยงเอาลูกนี่ก็คือ
แม่นค่ะ
เป็นงัวจากงัวมูลเฮา
แม่นค่ะ
โอ้
พอดี คือเก่งแท้ พอดีอันแม่นั่น แม่ตัวนี้ออก เพิ่นเป็นตัวเมีย หนูก็เก็บไว้ แล้ววันที่นี่พอเพิ่นเป็นตัวผู้ พอเพิ่นเป็นตัวผู้ปุ๊บ หนูก็ขาย หนูก็ขายแล้ว หนูก็เอาไปเงินไปซื้อตัวแม่ตัวนี้มาเก็บไว้
อ๋อ นี่ซื้อ
แม่นค่ะ
นี่ก็ยังซื้อเล่เขามาอยู่ ก็คือเปลี่ยนกันน่ะเนาะ
ก็ตอนนั้นคือกระแสเขายังมีเล่ คือแบบว่าให้ขุนเล่ โอ้ ให้เลี้ยงลูก ลูกออกมาเป็นเล่ เป็นเนื้อขุน ขุนโซ ขุนให้เขาไปขุนต่อเป็น
ขุนสั้น
ขุนสั้นน่ะ แม่นค่ะ ขุนสั้น แม่น
แม่น
ก็เลยต้องเอาแม่เล่เข้ามา
โอ้ แต่น้องโอก็เลี้ยงงัวเป็นเนาะ เพราะว่าน้องโอก็บ่ได้ผสมแบบทั่วทีปทั่วแดน
บ่ค่ะ
ผสมเอางัวเนื้อเป็นหลัก
แม่นค่ะ อยู่นี่จะบ่มีผสมบราห์มัน นอกจากว่าไอ้หนูขายตัวผู้ไปแล้ว ขายตัวผู้ไปแล้ว หนูต้องซื้อมาแทน คือซื้อลูกเพิ่นมาแทนจังซี้ ก็จะเป็นซื้อเป็นแม่นั่นออกมา แม่เริ่ม แม่นี่อันเป็นลูกของอีกแม่หนึ่ง
ไอ้ที่เฮาซื้อนี่ก็คือเฮาขายงัวเถิกเฮา
แม่นค่ะ
แล้วเอาตัวเมียเข้ามาเพื่อที่จะเอามาเป็นแนว
แม่นค่ะ
เป็นแม่บล็อกจังซี่เนาะ
แม่นค่ะ
ก็เฮ็ดเป็นเนาะ เพราะว่าเฮาเลี้ยงจากแม่งัวมูลตัวเดียวนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ก็ถ้าเป็นตัวเมียเฮาก็เก็บไว้ เป็นตัวผู้
เฮาก็
เฮาก็ขาย เอามาซื้อตัวเมียเข้ามาแทน
แม่นค่ะ
นี่ คันจังซี่นี่มันก็ออกมาจังซี่
ตัวนี้เป็นตัวเมียค่ะ
ลูกตัวนี้วะ
ลูกตัวนี้ค่ะ
อ๋อ ลูกตัวแดงนี่
แม่นค่ะ
ได้จักโตละล่ะลูกมันนี่
ตัวนี้ได้สามค่ะ
ได้สามโต
นี่ตัวที่สามค่ะ
ได้ทุนคืนแน่ละบ่ล่ะ ซื้อมา 85,000
กะสามโต ตอนที่แรกเขาออกเป็นตัวผู้ เขาออกเป็นตัวผู้สองโต พอถึงปีหนูก็ขายตัวละ 25,000
อ้าว ก็ได้ 50,000 แล้ว เหลือ 30,000 กว่าๆ เอ้า
30,000 กว่าๆ
เดี๋ยวมาเอาทุนคืนกับตัวนี้ <laughs> ตัวเมียบ่นี่
แม่นค่ะ ตัวเมีย
ขุมตาดำเลยนี่
ก็เหลือ 30,000 มันพาราคางัวขึ้น แม่เขาก็เบิดแล้วค่ะ 30,000
ขุมตาดำอย่าบอกนะว่าผสมแองกัสนี่
บ่ค่ะ ตัวนี้ลูกผสมวากิว
ฮะ
น้ำวากิวค่ะ น้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์
โอ้ นี่ ของพ่อ ของลุงเทิดกับขุมตาดำจังซี่ล่ะ เอาให้เบิ่งแน่นะ อยากเบิ่งนี่ ลุกได้บ่ลูก ลุกให้ดูหน่อย
ลุก ลุก
โอ้ย ลูก
นะคะ
น้ำเชื้อของกรมเป็นวากิวแม่แดง
ค่ะ
แต่ว่าเห็นหลายตัวแล้วเด้นี่
แต่ปศุสัตว์เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวเขาใหญ่ขึ้น อายุเขาหลายขึ้น ขนแดงเขาจะหลุดออก
ดูผิวครับนั่น ดำแน่นอนนี่
ค่ะ
เห็นบ่นี่ผิวนี่ นี่ นั่น นั่น ดูหนังเขานี่ครับนี่
แม่นค่ะ เขากำลังเริ่มอันนี้แล้วค่ะ
โอ้ ไอ้วากิวน้อยนี่มันสิเป็นแนวนี้เนาะ ขุมตาดำคือผีหมีแพนด้านี่เนาะ ของลุงเทิดก็คือกันนี่ นี่จักเดือนนี่
ตัวนี้เพิ่งได้ 15 16 มื้อค่ะ
15 16 มื้อเป็นตัวเมียบ่
ค่ะ ค่ะ
เสียดายเนาะ น่าจะเป็นตัวผู้
<laughs> แม่นค่ะ มาตกมาปีนี้ขุนเอง บ่มีได้ตัวผู้จักตัว
โอ้ <laughs> มันมาขุนแล้วบ่ได้งัวผู้เลยเนาะ ได้แต่ตัวเมีย
แม่นค่ะ
น้องโอขายอยู่บ่นี่ มันออกนมขายอยู่บ่นี่จังซี่นะ
กะบ่แน่คือกัน
บ่แน่คือกันเนาะ เอ้า อีกจัก 5-6 เดือนยังจ่อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นแม่มันเป็นงัวไทยใหญ่นี่ล่ะ
แม่นค่ะ
ลูกมันก็เป็นวากิวน้ำเชื้อกรมนะครับ ค่ะ นี่ นอกจากคอกนี้แล้วก็ยังมีคอกนั่นอีกแม่นบ่
ตัวนั้น น้องโอ ตัวนั้นจะเป็นคอกของงัวน้อยค่ะ ของงัวหย่านม ปีนี้บ่ได้ตัวผู้เลย <laughs> ได้ตัวผู้ตัวเดียวนี่ค่ะ ตัวอยู่กับแม่แม่นค่ะ
นี่บ่ แม่มันเป็น
แม่เพิ่นเป็นบาเล่ค่ะ แม่เพิ่นเป็นเล่แต่ว่า
บราห์มันผสม ชาโลเล่เอาเป็นบาเล่แล้วลูกมันเด้
บราห์มัน คือไอ้ลูกมันนี่ผสมแองกัสค่ะ แต่ว่ามันออกมาสีนี้
จะบอกนะว่าผสมฮีโร่
แม่นค่ะ แต่ว่าหนูบ่แน่ใจว่าหมอเพิ่นหยิบน้ำเชื้อผิดหรือเปล่า
ลูกฮีโร่
แม่นค่ะ
แม่มันเป็นบราห์มันผสมชาโลเล่
แม่นค่ะ
ผสมแองกัสก็คือเจ้าฮีโร่นั่นล่ะ มันก็ออกมาบ่เพี้ยนแม่เลยทั้งสีสัน
แม่นค่ะ
หน้าตาเนาะนี่อ๋อจักเดือนแล้วนี่
ตัวนี้5 เดือนค่ะ
5 เดือน
ตอนแล้วเรียบร้อย
โอ้ตอนเรียบร้อยแล้วบ่
แม่นค่ะ
จังซี่เฮาเตรียมขุนหรือเฮาเตรียมขาย
เตรียม คันถ้านี่ก็เตรียมขุนค่ะแต่ว่า
เตรียมขุนแม่นบ่
คันบ่อันนี้ก็จะ <laughs> ก็ขาย
จังซี่หลายปานใด
แต่ว่าปกติอะคะ
จังซี่หลายปานใดน้องโอคันขายนะ
ปกติถ้าซ้ำนี่บ่คะท่านค่ะมันตรงนี้น่ะมันสีขาวเนาะค่ะปกติเขาเพิ่นขายแต่สี
ขายดำ
กันแม่นค่ะ
หลายปานใดเนี่ยเอาเว้าสู่ฟังแหน่
คันถามแม่นจังซี่บ่คะคันหนูไปซื้อก็ประมาณหมื่น หมื่น หมื่น หมื่นนิดๆแม่นค่ะ
หมื่นนิดๆแม่นบ่ อ๋อแต่มันก็เป็นงัวขาวเนาะตอนนี้เนาะ
แม่นแม่นค่ะงัวขาวจะต้องขุนเอง
งัวขาวต้องขุนเองนะครับ
แม่นค่ะ
นี่ได้หนึ่งเถิกแล้วพี่น้องนี่
มีเถิกเดียวค่ะ
ตัวเมียนี่ซื้อมาแพงบ่
ตัวแม่เพิ่นนี่บ่คะแม่เพิ่นเป็นลูกคอกค่ะ
เป็นลูกคอก
แม่นค่ะ
เห็นน้องโอว่าสิขายตัวใดแน่สิขาย
ไอ้แม่พันธุ์คันถ้านี่ก็แบ่งได้เบิดค่ะ
โอ้คือจังซี่แม่นบ่
แม่น
คือจังซี่นี่เท่าใดนี่น้องโอนี่
ตัวนี้มันก็บ่ทันอันนี้มันราคางัวเดี๋ยวนี้สิเท่าไหร่คะ
เอาลองเว้าเผื่อมีพี่น้องเขาสนใจอยากเอาไปเลี้ยงมันได้ลูกจักโตแล้วเอา
ตัวนี้ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเลยแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะนั่นลูก
ลูกกำลังดูดนมอยู่เนาะมันก็เป็นจ่อยนิดนึงแต่ก็บ่ถือว่าน่าเกลียดนะนี่
แม่น
ถือว่าบ่จ่อยจนน่าเกลียดนะนี่
เพราะว่า
นี่งัวลูกแรก
แม่นค่ะ เป็นงัวลูกคอกเจ้าของ
เป็นงัวลูกคอกนำ
พอดีไอ้แม่เพิ่นเป็นซาโลเล่
เอาเกิดมีคนอยากได้น้องโอเอาเบอร์โทรเบิ่ง
098
098
669
669
4324
4324 ทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็ได้
<laughs> ลูกไม่ได้
ตกลงลูกสิขุนเองแม่นบ่
ลูกขุนเองค่ะ
อ๋อลูกขุนเองลูกบ่ขายขายแต่แม่แม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
อ๋อเอาเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีจะขายงัวแม่พันธุ์หลายตัวอยู่แม่นบ่น้องโอตอนนี้ที่จะขาย
ก็ มีก็อันนี้อยู่ค่ะคันมีผู้ใดสนใจ
นอกจากนี้น้องโอก็สิปรับเปลี่ยนแนวทางในการเลี้ยง
ค่ะ
มาเลี้ยงเป็นงัวขุนเกรดพรีเมียม
ค่ะงัวขุนเปรตพรีเมียมกะเลี้ยงค่ะ แม่พันธุ์กะเลี้ยง
แม่พันธุ์กะเลี้ยง
แม่นค่ะ
แต่จะลด
กะบ่แม่นว่าก็จะลดปริมาณบ่แม่นบ่ลดปริมาณนะคะก็คือจะเอาแม่พันธุ์ที่มันตรงสายตรงอันนี้เข้ามา เพื่อเขาจะส่งลูกให้เราได้ไปขุนพรีเมียมที่มันได้เกรดดีขึ้นกว่านั้นนะคือแม่ซาโลเล่เดี๋ยวนี้มันบ่ตรงสายหนูก็จะพยายามผสมแองกัสเข้าไปก่อน ถ้าพอได้ลูกตัวเมียมามันจะเป็นแองกัสซาโลเล่พอแล้วเราก็จึงไป
ผสมวากิว
วากิวต่อค่ะ
โอ้เป็นคนศึกษาเติบพี่น้องนะครับบัดตอนนี้ งัวขุนเลี้ยงจักโตตอนนี้
งัวขุนสามค่ะ
สามโต
ค่ะ แม่น
เคยส่งไปจักโตแล้ว
ยังบ่ทันเคย
เอ้า เข้ามาตั้ง 5-6 ปี <laughs> เฮ็ดหยังอยู่
ก็ตอนแต่กี้อะแม่พันธุ์มันหลายเกินไป
ก็เลยมุ่งไปที่การผลิตงัวต้นน้ำเนาะนี่
แม่นค่ะ
เฮ็ดลูกขายให้กลุ่ม
แม่นค่ะ แต่ก็เพราะมันแม่พันธุ์มันหลายเกินไป มันก็ยังบ่ทันมีคอก แล้วก็ยังบ่ทันมีพื้นที่และทุน
<laughs> นี่ มาเบิ่ง สามตัวนี่เป็นงัวหยังแน่น้องโอ
ตัวแรกเป็นลูกผสมไอ้บราห์มันแองกัสค่ะ
ตัวนี้บ่
แม่นค่ะ
นี่ เอาเข้ามาโดนแล้วบ่ครับนี่
ตัวนี้เพิ่งเอาเข้ามาวันที่ 22 สิงหาเนี่ยค่ะ
22 สิงหากันยาได้เดือนเดียวเอง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เดือนนิดๆ เนาะ
แม่นค่ะ
หลายปานใดเอาเข้ามา
20,000 ค่ะ
20,000 งัวอายุเท่าใดนี่
งัวปี 5 เดือนค่ะ
ปี 5 เดือน เข้าขุนได้เลยติซั่นนะ
ค่ะ
ตอนแล้วเนาะ
ตอนวันที่ 24 สิงหาค่ะ
ตอน 24 สิงหาก็คือเริ่มขุนแล้วแม่นบ่นี่
ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มนับแล้วแม่นบ่
<laughs> เริ่มแล้ว
นี่ แม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
อ๋อ มีฮอดป้ายรายละเอียดพร้อมนี่ ลูกผสมแองกัสอายุ 1 ปี 5 เดือนก่อนเข้าขุน นำเข้า 22 สิงหา ตอน 24 สิงหาเริ่มขุน 1 กันยาโอ้
ค่ะ
1 กันยาก็คือได้ 24 เดือนแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
สิครบเดือนแล้วนี่
เพราะว่าตอนที่แรกเอาเข้ามาหนูยังให้เพิ่นกินหญ้ากินหยังอยู่ปกติอยู่ คือเพิ่นตอนแผลเพิ่นยังบ่ทันดีก็เลยบ่ทันได้เริ่ม
อันนี้จังเริ่มนับหนึ่งขุนเมื่อวันที่ 1 กันยายน แล้วก็สองตัวนี้เด้
สองตัวนี้เพิ่งเอาเข้ามา
เพิ่งเอาเข้ามาบ่นี่
แม่น
ไวๆ นี่บ่
ไวๆ นี่ล่ะ
โอ้ นี่เป็น มันคือมีเขา
ตัวนี้เพิ่นบอกว่าลูกผสมไอ้แองกัสวากิวค่ะ
ลูกผสมแองกัสวากิว
แม่นค่ะ
นี่ที่ว่าเพิ่งเอาเข้ามานี่ เอาเพิ่งตอนใดนี่
ไอ้เพิ่งเอาเข้ามาวันที่ 16 ไอ้กันยานี่ค่ะ
16 กันยา
แม่น
โอ้ มื้อเลขออกพอดีตอนนี้ <laughs> อายุหลายปานใดน้องโอ
แม่น เพิ่นบอกค่ะ ตัวนี้ไอ้เจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าปี 7 เดือนค่ะ
ปี 7 เดือนเป็นงัวที่เขาขุนมาแล้วบ่หรือจังใด
แม่น เพิ่นเพิ่งตอนไว้ค่ะ
อ๋อ เพิ่นเพิ่งตอนไว้
ตอนไว้เดือนหนึ่ง
บ่ทันได้เข้าขุนว่าซั่นเถาะ
บ่ทันได้เข้าขุน เพิ่งให้กินอาหาร เพิ่งให้เลียอาหารแหน่หน่อยหนึ่งค่ะ
เฮาซื้อเป็นโตมาบ่หรือ
ซื้อเป็นกิโล
เป็นกิโลบ่
แม่นค่ะ
โลละเท่าไหร่น้องโอ
ไอ้โลละ 95 บาทค่ะ
โลนึงอันบ่
แม่นค่ะ
ป๊าด มันเป็นลูกผสมวากิวนำเนาะ เป็นลูกวากิวนำเนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นว่าลูกผสม
เพราะว่าลางหม่อง วากิว เพราะว่าลางหม่องอ้ายเห็นเขาซื้อกันโลละ 120 วากิวเด้ แม่นแต่ต้องเลี้ยงให้ได้ประมาณนี้แหละ
แม่นค่ะ
นี่ 200 โลได้บ่เนี่ย
ตัวนี้ขึ้นตาชั่งอยู่ที่ 300 กิโลค่ะ
30,000 กว่า
<laughs> ตัวนี้
30,000 กว่าเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ 228 ค่ะ 95 95
โอ้ เฮาซื้อ 95 แม่นบ่
แม่นค่ะ
เฮาซื้อโลละ 95
โลละ 95 พร้อมส่ง
ราคา 28,000 กว่า
ค่ะ แปดนิดๆ
แล้วตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็คือกันค่ะ เพิ่นมาแพ็คคู่
มาแพ็คคู่
แม่นค่ะ
อันนี้ก็เป็นลูกผสมวากิวคือกัน
เพิ่นบอกว่าตรงเนี้ยเป็น ไอ้แม่เป็นบาเล่ ไอ้พ่อเป็นวากิวค่ะ
นี่ก็ชั่งกิโลมาคือกัน
ชั่งกิโลมาแพ็คคู่กันมาสองตัว
จักโลนี่ตัวนี้
ตัวนี้ 275 กิโลค่ะ
275 กิโล โอ้ นี่ ก็คือตะกี้เลี้ยงงัวต้นน้ำ ผลิตลูกงัวขายให้กลุ่มนี่แหละเนาะ
ค่ะ
ก็ผสมชาโลเล่แน่ แม่นบ่
ตอนแรก
แองกัสแน่
ตอนแรกเริ่มแรกผสมชาโลเล่ค่ะ แล้วต่อมาก็คือผสมแองกัส
ต่อมาก็
ตอนนี้ก็คือแองกัสวากิว
แองกัสวากิวแต่ว่าหลังจากที่ผสมลูกขายให้กลุ่มแล้ว
ใช่
น้องโอก็ปรับเปลี่ยน
แม่นค่ะ
มาขุนเอง
มาขุนเอง
อยากฮู้
ลองขุนเองนำค่ะ
ลองขุนเองนำบ่เป็นหยังคืออยากลองขุนเอง
แม่นค่ะ กะไอ้เลี้ยงแม่พันธุ์ผลิตลูกแล้ว พอลูกเขาผลิตแล้ว แล้วเขาก็เอาขายให้กลุ่ม ขายให้กลุ่มแล้ว แล้วก็เลยบอกว่า เออ ลองมาผลิตลูกเจ้าของแล้วเพื่อมาขุนเองลองเบิ่ง ก็ตัวเนี้ยคือให้พ่อเพิ่นเอาไปเลี้ยง คือให้แม่พันธุ์เพิ่นไปเลี้ยง ไปเลี้ยงแล้ว แล้วพอมันใหญ่ มันประมาณปีหนึ่ง ปีครึ่ง หนูก็ซื้อกลับเข้ามา จั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าคันมาเว้าง่ายๆ คือก็คล้ายๆ ว่าตัวเนี้ยก็ลูกคอกเจ้าของ แต่ว่าพ่อเพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่ไอ้คอกเทิง
ตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
คอกเทิงก็ยังมีอีกบ่เดี๋ยวนี้
มีค่ะ
งัวหลายบ่
คอกเทิงอยู่หั่นอยู่ประมาณห้าโตค่ะ ทั้งนั้นก็เป็นแม่พันธุ์ทั้งเบิด
นี่ก็ส่ำลูกงัวเจ้าของ คันมันไปได้ดีนี่สิเดินทางจั่งใดต่อน้องโอ
คันไปได้ดีกะทั้งจะขุนทั้งจะแม่พันธุ์นะคะ
ก็ยังทั้งสองอย่างอยู่
แม่นค่ะ เพราะว่าบ่ทั้งสองอย่างบ่ได้ เพราะว่าพื้นที่ไอ้ที่นา 12 ไร่นี่คือแบ่งปลูกหญ้าไปแล้ว 6 ถึง 7 ไร่แล้วค่ะ
เฮ็ดนาแค่ 4-5 ไร่เองบ่ซุมื้อนี้
แม่นค่ะ เฮ็ดนาเฉพาะไอ้ส่วนที่น้ำท่วม น้ำท่วมเนี่ยจะปลูกข้าว แต่ว่าคันส่วนน้ำบ่ท่วมนี่คือปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าเลย
ค่ะ แม่นค่ะ
เฮ็ดข้าวแต่พอกินตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่าแปลงปล่อยหนูก็คือเหลือทั้งหลังทั้งอันนี้ไปเลยนี่คือช่วงแล้งมาคือเป็นแปลงปล่อยทั้งหมดเลย
เลี้ยงแนวนี้มันก็ดีคือกันเนาะน้องโอเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
เฮาเลี้ยงเอาลูก
แม่น
ปัตตานี ถ้าเกิดว่าเฮาขัดสนเรื่องทุนในการขุน เฮาก็สามารถขายลูกงัว เอาทุนมาขุนได้
แม่นค่ะ
เออ
ก็คือตอนนี้ก็คือยังมีทั้งแม่พันธุ์ ยังแม่พันธุ์ก็ยังมีอยู่ เพราะว่าแม่พันธุ์มันก็นี่แหละค่ะ มันปล่อยบ่ได้ <laughs>
เมื่อยอยู่บ่เลี้ยงงัว
ถามว่าเมื่อยบ่ ตอนอันนี้มัน คันถ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมบ่เมื่อยเด้อค่ะ เลี้ยงงัว 20 กว่าโตก็คือใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็คือแล้ว เพราะว่าหญ้าเฮาก็มีแล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพ เฮาก็ไปเตรียม แค่เตรียมหญ้าขึ้นมาให้เพิ่นกินแล้ว
เฮาตัดมาบ่
แม่นค่ะ
เฮาไปตัดขึ้นมาให้กินช่วงเช้า
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ช่วงเช้าถึงเย็น
ตัดทีเดียวเลย
แม่นค่ะ
โอ้
เนี่ยเห็นบ่คะ เพิ่นกำลังเริ่มตัดกันแล้ว
อ๋อ กำลังเริ่มตัด
แม่นค่ะ อยู่นี่อะทุกหลังคาเรือน มีวัวทุกหลังคาเรือน
อ๋อ แต่ว่าที่สำคัญหันมาขุนปุ๊บนี่ เฮาบ่ต้องไปตัดหญ้าสดมาให้มันกินแล้วบัดนี้
แม่นค่ะ ส่วนตัวขุนนี่คือบ่ได้กินหญ้าสด คือกินอาหารกับฟาง
ครับ
แต่ว่าส่วนแม่พันธุ์ก็หญ้าสด
เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังมีหลายๆ ตัวที่น้องโอบอกว่าคันผู้ใดสนใจก็โทรมาคุยได้เนาะ
แม่นค่ะ
ก็แบ่งออกโดยเฉพาะแม่ชาโลเล่
ชาโลเล่ก็ได้ค่ะ ชาโลเล่ก็ได้ บราห์มันก็ได้
เออ แม่แดง แม่แดงก็ได้จังซี่เนาะ
แม่นค่ะ
เออ ก็ยังแบ่งออก แต่ก็ยังจะเก็บไว้อยู่ เฮ็ดแนวต่ออยู่เนาะ
ก็
คือลูกงัวเจ้าของ
แม่นค่ะ ต้นน้อยๆ หรืออันนี้ก็เก็บไว้อยู่ค่ะ
เอาแล้วบัดตานี้เกิดพี่น้องเฮาในเขตวารินชำราบนี่ เห็นแนวทางในการเลี้ยงงัวขุนเกรดพรีเมียม น้องโอ
ค่ะ
สนใจอยากเลี้ยงนำ สนใจอยากเข้ามาเบิ่งวิธีการเลี้ยง
ได้ค่ะ
ติดต่อน้องโอได้เลยแม่นบ่
ได้ค่ะ
เบอร์โทรอีกรอบเบิ่ง
098
098
669
669
4324
4324 นี่ โทรหาน้องโอเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจ หรืออยากสอบถามรายละเอียดต่างๆ หรืออยากจะได้แม่พันธุ์ที่น้องโอเลี้ยงอยู่นะครับ
แม่นค่ะ
แบ่งอยู่นะครับนี่ แบ่งอยู่สามโต คันได้เกรด 4 เกรด 5 นี่ โทรเอิ้นอ้ายมากินหมูกระทะแหน่เด้อ
ได้เลยค่ะ <laughs> เพราะว่าแต่หมูกระทะแล้วก็ได้เกรด 4 กับเกรด 5 เนี่ยค่ะ
เป็นกำลังใจให้กันไปซั่นตั๊วล่ะเนาะ
แม่นค่ะ
มันต้องอยู่แบบมีความหวังคนเฮานะครับ เอา ขอบคุณน้องโอเด้อ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ขอบคุณ
เดี๋ยวมื้อหน้าเด้อ อ้ายจั่งสิมาคุยนำใหม่
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องเฮานำนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเลาะเป็นเลาะนะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ